สวัสดีครับ วันนี้ก็ปล่อย1คันนะฮะสำหรับ Honda Wave 125 ตัว ล้อแม็กสีเทานะฮะตอนนี้นายช่างของเรากำลังตรวจเช็ค PDI อยู่นะครับ วันนี้ก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาล่าสุดนะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับคันนี้คือราคาเดือนมิถุนา2567 นะครับที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ สีนี้ขายดีมากนะครับสำหรับ Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กสีเทาใหม่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆนะฮะผู้ติดตามทางช่อง YouTube ช่างกรุงเทพแท้ๆทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็วันที่ 13 มิถุนายนนะครับ คันนี้ก็ขึ้นแท่นนะฮะรอตรวจเช็ค PDI นะฮะรอส่งมอบลูกค้านะครับ คันนี้ก็ ปล่อย 1 คันนะฮะสำหรับ Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กสีเทาใหม่ปี 2024 นะครับ ช่วงนี้สีนี้ก็จะขายดีมากนะฮะขายดีกว่าเพื่อนเลยนะฮะสำหรับ Wave 125 สีเทานะฮะเนื้อสีก็จะเป็นสีเทาด้านนะครับ มีทั้งหมดอยู่4สีนะฮะแต่ว่าสีเทานี้จะขายดีสุดนะครับ มีสีเทาสีแดงด้านนะฮะสองสีนี้จะเป็นสีด้านนะฮะแล้วก็จะมีสีดำแดงนะฮะแล้วก็ สีขาวน้ำเงินนะครับ คันนี้ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับรอส่งมอบลูกค้านะครับ ก็เลยอัปเดตราคาให้นะฮะเผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะหรือว่าพี่ๆท่านใดนะฮะที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่สักคันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับวันนี้ก็แนะนำก็จะเป็นตัว Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อปปี 2024 สีเทาใหม่นะฮะสีนี้สวยแล้วก็ขายดีมากนะครับ ในส่วนของราคาค่าตัวเงินสดนะฮะตอนนี้ราคาอยู่ที่ 58,500 บาทนะครับอันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ เอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับออกได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำนะฮะสำหรับ เงินผ่อนบัตรใบเดียวนะฮะเงินสดก็บัตรใบเดียวนะครับคนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะก็สามารถซื้อได้ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะ เงินผ่อนบัตรใบเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำนะฮะเครดิตดีจ่ายรับรถอยู่ที่350 บาทนะครับ ดาวมากส่งน้อยนะครับดาวน้อยก็ส่งมากนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เงื่อนไขนะฮะของเพื่อนๆพี่ๆนะฮะ มีเงินดาวมากนะฮะก็จะส่งน้อยนะฮะถ้าดาวน้อยก็จะส่งมากนะครับ แล้วก็ค่างวดก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับว่า จะเอากี่งวดนะฮะยาวสุด 48 งวดนะฮะก็จะมี 12 24 36 แล้วก็ 48 งวดนะฮะไฟแนนซ์ก็มีให้เลือกนะฮะทั้ง เอดิซิ่งคาเท่นะฮะของกรุงศรีนะครับแล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับส่วนเงินสดก็จ่ายรับรถอยู่ที่ 58,500 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะฮะสำหรับ Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กสีเทาใหม่นะฮะตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะ ล้อแม็กหน้าหลังนะครับแต่ว่าข้างหน้าดิสนะฮะส่วนข้างหลังก็จะเป็นดำนะฮะระบบเบรกก็จะเป็นแบบดัมเบรกนะครับล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลาย5ก้านสีดำด้านนะฮะ ยางหลังนี่ใหญ่มากนะครับเนี่ยสำหรับท่านใดที่ หารถใช้งานนะฮะแบบ ยางหลังใหญ่ๆนี่เวฟ125ใหญ่มากนะฮะ ตัวนี้ขนาดยางนี่ 80/90 ขอบ 17 นิ้วนะครับผมนะส่วนยางหน้า 70 นะฮะทับ 90 ขอบ 17 นิ้วนะครับ เป็นระบบยางในอยู่นะฮะยังไม่เป็นแบบเรเดียนนะครับนี่ครับ ยางนอกก็ใช้ของวีระเบอร์นะฮะ ข้างหน้าก็เป็นดิสนะฮะส่วนข้างหลัง จะเป็นดำนะฮะตัวนี้ก็เป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์ 125 cc 1 ลูกสูบ 2 วาล์วนะครับ ตัวนี้ลูกสูบอยู่ที่ 50 มิลนะฮะช่วงชักนี่ 63.1 นะครับ ลูกก็จะเล็กกว่าตัว 2021-22 นะฮะ ถ้าตัว 2021-22 นี่ลูกจะ 52 มิลนะครับแต่ว่าตัว 2023-24 นะฮะตัวนี้ลูก 50 มิลนะแต่ว่าช่วงชักตัวนี้จะ 63.1 นะชักก็จะยาวกว่านะครับผมนะ แต่ว่า CC ก็เท่าเดิมนะฮะ 125 cc เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของถังน้ำมันนะฮะ ตัวนี้ถังใหญ่มากนะฮะจุน้ำมันได้ถึง 5.4 ลิตรนะฮะ แล้วก็อัตราประหยัดน้ำมันนะฮะของรุ่นนี้อยู่ที่ 71.4 กิโลต่อลิตรนะครับราคาที่ติดมากับรถนี่ 57,400 ราคานี้ยังไม่รวมภาษีพรบนะครับแต่ว่าของเราขายอยู่ที่ 58,500 นะครับ 58,500 นี่คือราคารวมภาษีพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ยูบอกก็ใหญ่นะฮะยูบอกนี่ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้1ใบนะครับ ตัวนี้กันตกนี่จะเป็นสีดำนะครับตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะฮะ แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับ สำหรับท่านใดที่หารถใช้งานที่ว่าเน้นแบบประหยัดน้ำมันนะฮะ ใช้ดีมากนะครับสำหรับเวฟ125นะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆนะที่ ออกจากร้านไปนะฮะแล้วก็ เข้ามาตรวจเช็ค 1,000 กิโลนะฮะผมก็ได้สอบถามเขาว่าใช้งานเป็นยังไงประหยัดน้ำมันไหมนะส่วนมากก็จะบอกว่าใช้ดีประหยัดน้ำมันมากนะครับ ราคาก็ไม่สูงมากนะครับ 58,500 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับอันนี้คือราคาล่าสุดนะครับ ราคานี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็ inbox นะฮะหรือว่า add ไลน์เข้ามาก็ได้นะครับที่ 0921577129 นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ